ไม่กล้ากินดีท็อกเพราะแบบนี้ใช่ไหม ปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณเลือกแอปวีดีท็อก แค่หนึ่งแก้วก็ได้ประโยชน์เต็มๆถึง 4 ด้าน ช่วยล้างสารพิษในลำไส้ ขับถ่ายง่ายหมดกังวลเรื่องปวดบิด มีลูทีนช่วยบำรุงสายตา ทั้งยังช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก Block and Burn ไขมันช่วยล็อกหุ่นสวย
แม่นะคะก็แกเป็นผู้สูงอายุกับคุณป้านะคะ ได้ทานนะคะตัวดีท็อกตัวนี้นะคะ ผู้สูงอายุเขาถ่ายไม่ออกนะคะ3 วันถ่ายที พอทานตัวนี้ไปนะคะเขาก็รู้สึกดีค่ะ
ใครที่ท้องผูกเรามาดีท็อกซ์ลำไส้กันนะคะ มีโปรไบโอติกและพรีไบโอติกสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายกลิ่นแอปเปิลดื่มง่ายชงกับน้ำเปล่า
ท้องผูกเป็นประจำเลยค่ะ กว่าจะขับถ่ายทีปาไป2-3 วันอึดอัดแน่นท้องไปหมด พอการขับถ่ายของเราไม่ดีรู้สึกว่าผิวกายผิวหน้าของเราหมองคล้ำไปด้วย ได้มาเจอตัวนี้ค่ะดีท็อกที่มีสารอาหาร 22 ชนิดในซองเดียว ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลอีกด้วย ตั้งแต่ทานตัวนี้ก่อนนอนประจำรู้สึกโล่งมากค่ะใครมีปัญหาเดียวกันลองหาทานดูนะคะแอลวี่ตัวนี้ดีจริง ๆ เลยค่ะ
หากสนใจอย่าลืมติดต่อผู้ที่แชร์ลิงก์นี้ให้กับคุณ